ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาววัยรุ่นปรุงยาทั้งหลายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า
Wacky Wizards.
ก็ตามนั้นแหละครับ ชื่อของมัน เพราะว่าผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออคือที่ผมมาอัดตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มาสอนหาของนะครับ ผมแค่มาเล่นเฉยๆนะครับ มาเล่นแบบมาเล่นเพลินๆนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปไปนะครับ ก็ขอโทษจริงๆด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าเกมกันเลยนะครับ Let's go ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปรุงยาเล่นๆนะครับ ผมก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมออกไปเมื่อกี้ก็คือ ผมได้กลายเป็นแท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 นนะครับ <coughs> เมื่อกี้ผมเลยทุกคน สุดเท่เลย ถึงอาจจะแต่งตัวไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของผมก็คือมีแค่นี้ทำอุปกรณ์นะครับ นี่ แรกนี่ อันนี้หามาจากไหนครับไม่ทุกคนผมหลงทำมันหาย จบแล้วทุกคน เอ่อ เอ็นใส่แล้วก่อนนะครับ ถ้ารวมผสมกับนี่โอเค ผสมไปแบบลิขสิทธิ์ติดไหมวะ นี่ไงลิขสิทธิ์ นี่ไงจะกลายเป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วมันได้อะไรอะโอ้โห ได้แค่รอย โอ้ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ โอ้โห เป็นลม เป็นลมแดด ทุกคน ผมเป็นลมแดด นี่เลย เอาไป ไปเลย โอ้โห ฮ่า กัญชา กัญชา ผสมจากอันนี้กลายเป็น ไปกินกันเลยครับ ว้าว ไหน จะไปหา เดี๋ยวเอานี่นะครับ ไปผสมกับอันนี้ก็จะกลายเป็น เอิมไม่ใช่ ลองนะครับ อันนี้ เอิมแป๊บผมหยิบไม่ได้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ กับนี่ ก็จะกลายเป็นที่ขี่หมานะครับ กินเลย กิน แล้วก็ <coughs> ผมจะลองเอาของที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นของที่หายากนะครับ ไม่มีหรอก <laughs> เดี๋ยวคนจะผมไปนี่กันนะครับ ดู จากผมนี่ครับ จากคนธรรมดา ไปเดินสะดุดวิทย์วัยรุ่นตก เดี๋ยวผมจะลองไปเอาไอ้เจ้าลิงนะครับ หัวลิงลิง เดี๋ยวเราเอาลิงไปด้วยนะครับ เอาลิงไปด้วย อ่าผสม ผสมแล้วครับทุกคน ผสมชวมจุ่ม มีลิงหัวแลนนะครับ ไม่ได้ โบบักนะครับ กลายเป็นโบบักไว้โบบักครับ เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะ แดกเขาเลยครับ กินเลยครับ กิน อืม ไม่เอาเว้ย ไม่เอา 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 เรียบร้อยไม่เอาครับ ผมไม่กิน จะทำอุปกรณ์ขั้นเทพ นี่คือ หืม มันคืออะไร อู้ ลิง ลิงกระจกกระแจกระโจกกระเจก เฮ้ย สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวผมลองเอาไปไปเกรียนคนนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปเกรียนคนนะครับ แป้ ผมก็ได้ใส่หู ใส่หูคนประมาณสิบห้าอันนะครับ เดี๋ยวจะไปลองกินกันเลย อืม
ที่แตก
ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคนตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคนตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคน ตัวอะไรวะ แต่ตอนนี้หนู อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ เอิ่ม เอา อันนี้ละกัน ผสมก็จะกลายเป็น ลิงสายพันธุ์ใหม่ แจ๊กแจ๊กแจ๊กเจ๊กนะครับ ลิงสายพันธุ์ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผมรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นมากเลย ผมเลยผม เดี๋ยวผมจะลองเอา น้ำยาสูตรผีบอกไปผสมกับ เอ่อ มนุษย์ต่างดาวตัวเล็กๆนะครับ กินเลย บินไม่ได้ไหม บินได้ไหม เช็ดเคย บินไม่ได้ด้วย บินไม่ได้ด้วย สุดยอดเลย สลบ ติง แป๊บเดี๋ยวแบบ โอ้โห เหลือสิบเจ็ดนาทีนะครับ สิบเจ็ดนาทีก็คือ บอสจะเกิดนะครับ เดี๋ยว เอิมกิน กินได้ขนาดประมาณสิบปีได้อะ กินแล้วได้อะไรนี้ แป๊บแป๊บเอาใหม่ โอ้โห สูตรยาผีบอกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอามาให้เพื่ออะไรวะ ไม่เอา เอ้ยเดี๋ยวลองชิมนะครับ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวโดนว่าให้ เดี๋ยวโดนว่าให้ แค่นี้นะ มันได้เลย ได้แค่ความตาย เฮ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟ ไม่ได้โดนคนเกลียนละสินนะ เดี๋ยวผมจะลองเอา แมงกะพรุน เอ้ย แมงกะพรุนมัน เออ แมงกะพรุนก็อยู่ตรงน้ำตกนั้นนะ อันตรงนั้นเลย มุดเข้าไปก็เจอ จอยมา นี่เลย สูตรยาผีบอก ใส่ปลาลงไปก็จะกลายเป็น เอิมเดี๋ยวผมจะลองทำสูตรนะครับ สูตรโกโจแบบใหม่ กินเข้าไป อืม อร่อย อร่อยจริงๆ เฮ้ย ทุกคนอันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนอะไรน่ะ เฮ้ย เท่ดี ถ้าผมลองผสมอีกล่ะ จะกลายเป็นอะไร ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนสีเนี่ย ผมรู้เลย กิน จุ๊บ รู้สึกว่าเป็นโกโจเลย ผสม สูตรยาผีบอก เรียบร้อยครับ กินเลย ไม่รู้จะกลายเป็นตัวอะไร ฮะ ตัวอะไร วัด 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 ตัวอะไร วัด วัด the hell มันคือตัวอะไร วัด วัด the hell เนี่ย อ๋อ นี่หรือ ว้าว ผมรู้แล้ว ผมเคยผสม กลายเป็นอ้วกหมานะครับ กลายเป็นอ้วกหมาจริงๆนะครับ ผสมนี่มั้ง นี่แหละที่ผมรู้ กินเข้าไป เอ้ยกลายเป็นอ้วกหมานะครับ ทุกคนก็สามารถ เอาตัวเนี่ยกอขี้ ก็ได้ อร่อยนะครับทุกคน ไปลองชิมได้เลย เอาพริกมั่ง จะกลายเป็นอะไร ยังไม่ เอ๊ะ จะอ้วกอะไรนักหนาทุกคน เออแบบเดี๋ยวผมผสมนี้ก่อนครับ จะกลายเป็นอะไรต่อ ผมจะกินไปเรื่อยๆ ฮัลโหล โอเค อ้วกละ ผมก็จะเอาตีนนี่ โอ้โห โอ้โห เออ อะไรวะเนี่ย ระเบิดแรง เออ ใครมาระเบิดทุกคน หรือว่าผม น่าจะใช่แล้วมั้ง แหว เดี๋ยวลองแบบรีทิ้งมันจะได้ไหม ไม่ได้อะ แป๊บๆลองใหม่สิ ลองใหม่สิ ลองใหม่สิ กดออก โอ้โห ตาลายมากเลยครับทุกคน แป๊บรีก่อน รู้สึกว่าตาลายมาก โอ้โห <coughs> เดี๋ยวผมขอไปหานั่นก่อนนะครับ สูตรยาผีบอกนะครับ แบบใหม่ โยนออกไป ออกไป ผสม เอ่อ ผสมสองอันแล้วกัน ผีเสื้อ แล้วก็นางตะวีนตะลินตะลีนตะเรนตะเรนตะลงอะไรไม่รู้ อ้าว เฮ้ย วัยรุ่นทำอุปกรณ์สองคนเว้ย วัยรุ่นทำอุปกรณ์สามคน เออ เอาค่อยสิเอ้ย นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ